ครับ พ่อลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรจะมาแจกต้นไม้นะครับ ที่สัญญาไว้ว่าแจกแต่เมื่อวานวันที่10ลุงพรติดธุระนะครับ ไม่ว่างจริงเลย ต้องมาแจกให้เช้าวันนี้เลยครับ แต่เช้าเลยนะครับวันเสร็จทำงานแล้วก็กลับมา ค่อยมาแจกต้นไม้ให้กันนะครับ ที่ว่า ในคลิปก่อนที่ว่ามีอยู่3ต้นที่ว่าจะแจกวันที่10นะครับ มีต้นอะไรบ้าง มีกล้วย ถื่นด่างแดง1ต้นนะครับ แล้วก็ มีเสน่ห์จันทร์โกเมนป่า1ต้น แล้วก็ พญาจงอางก้านแดงนะครับ แต่ว่าพญาจงอางก้านแดงนั้นไม่มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มียังไง มันมีนั่นแหละ แต่ว่าไม่ทราบว่าอยู่ไหนแล้ว ไม่ทราบว่าเด็กส่งไปให้ใครแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ลุงพลจะมาเปลี่ยนเป็น เอาก้านสีชมพูแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ เพราะก้านสีแดงมันหายากอยู่ครับ พอจะมาเปลี่ยนเป็นก้านสีชมพูให้แทนนะครับ วันนี้นะครับ ก้านสีชมพูนะครับ ก้านสีชมพูให้แทนนะครับ คงได้นะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าครับค่อยแจกก้านแดงใหม่เดี๋ยวบอลเข้าป่าไปเจอแล้วก็กลับมาให้นะครับผม โอเคครับ แต่ว่า ก่อนที่จะแจกต้นไม้ เดี๋ยววันนี้ลุงพลจะมาแจกเมล็ดอีกนะครับ เมล็ดช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับ เมล็ดนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ นี่คือต้นช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับ ที่ว่าเพาะไอ้นี้ของที่ว่าลุงพลเพาะเมล็ดขึ้นมานะครับแล้วก็ลุงพลมีเมล็ดนะครับ มีเมล็ดวันนี้สามารถแจกได้5คนอีกนะครับ วันนี้แจกได้อีก5คนแบบนี้ครับ นี่คือเมล็ดของเขาเห็นไหมครับ เมล็ดช้างเผือกใบด่างกลางดงเห็นไหมครับ แบบนี้ครับ แจกแน่นอนนะครับ5คนนะครับ เดี๋ยวพลมันไปเจอมาจากในป่าอีก ก็ของนะครับ ประมาณ5คนได้นะครับ วันนี้ ถ้าเหลือเดี๋ยวแจกเที่ยวหน้าอีกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เก็บกลับ ยังไม่เก็บกลับมา แต่ว่าเจอไว้แล้วนะครับ เจอไว้แล้วนะครับ เจอไว้แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกไอ้นี้ก่อนนะครับ จะแจกไอ้ เมล็ดช้างเผือกใบด่างกลางดง5คนก่อนนะครับ5คน เดี๋ยวผมจะจับรายชื่อขึ้นมานะครับ คนแรกมีหลายคนอยู่นะครับ มีหลายคนอยู่นะครับ มีหลายคนมากเลยครับ ประมาณ100 กว่าครับเที่ยวนี้ประมาณ100 กว่าคนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะจับขึ้นมานะครับ ว่าได้ใครนะครับ คุณ อะไรทิศาตา คุณทิศาตา ทิศมิทิศสิตาอ๋อคุณทิศสิตาครับผม คุณทิศสิตานะครับน่าจะอ่านกลับหลังน่าจะอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ คุณ ทิศสิตานะครับ ก็ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ทักไลน์ส่งชื่อมาเลยนะครับ1คนแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคนที่2นะครับ คนที่2เราจับขึ้นมาอีกนะครับ จับขึ้นมานะครับ นี่ครับ อะไรสิริวิทย์อะไร สิริจันทร์ สิริวิทย์ ศิรวิทย์ใช่ครับ คุณศิรวิทย์นะครับคุณศิรวิทย์นามสกุลสุวรรณจินดานะครับ คุณศิรวิทย์สุวรรณจินดานะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ทักไลน์ส่งชื่อมาที่อยู่มาใต้คลิปเลยใต้เบอร์โทรนะครับใต้เบอร์โทรใต้ไลน์นะครับ ทักไลน์ลุงพรแล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่มาให้เลยครับเดี๋ยวพรจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับผมจะส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ คนที่สองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคนที่สามนะครับ หยิบกันให้เห็นเลยครับ วันนี้ลุงพรทำงานคนเดียวเด็กไม่ว่างนะครับ เด็กไม่ว่างอ่านหนังสือไม่ค่อยจะออก <laughs> สะกดยากอยู่ชื่อ คุณ อุมาพรอีกแล้วครับ คุณอุมาพรสมชื่อครับ เห็นไหมครับไหน อ่านกลับหลัง <laughs> กล้องมันกลับหลังนะครับคุณอุมาพรสมชื่อนะครับ นี่คนที่สามนะครับคนที่สามคุณอุมาพรสมชื่อนะครับคนที่สาม ต่อไปเป็นคนที่สี่นะครับ คนที่สี่นะครับคนที่สี่นะครับ คนที่สี่นะครับ คนที่สี่คือ คุณวร คุณอะไรคุณบรรจงนะครับคุณบรรจงศรีสกุลนะครับ คุณบรรจงศรีสกุลนะครับได้ยินไหมครับ คุณบรรจงศรีสกุลนะครับคนที่สี่นะครับ เมล็ดช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักไลน์ลุงพรเข้ามาแล้ว ก็ ส่งชื่อที่อยู่ นะครับเบอร์โทรรหัสไปรษณีย์มานะครับเดี๋ยวลุงพรจะส่งให้พรุ่งนี้ครับผม นี่คนที่สี่นะครับต่อไปจะเป็นคนที่ห้านะครับ คนที่ห้านะครับ ดูครับคุณ การดานะครับคุณการดาแสงทอง <laughs> แสงทองคำรามนะครับ คำราม นะครับคุณการดาแสงทองคำอารามครับ คุณการดาแสงทองคำอารามเห็นไหมครับ กลับหลังนะครับกลับหลัง คุณการดานะครับ คุณการดาแสงทองคำอารามนะครับคนที่ห้าครบไปแล้วนะครับสำหรับ เมล็ดช้างเผือกใบด่างกลางดงครับผม5คนครบไปนะครับ 5 คนครบแล้วนะครับนี่ครับ เมล็ดช้างเผือกใบด่างพังดงนะครับ มีรายชื่อ5 คนนะครับ ผมจะลงในสมุดนะครับแล้วก็จะส่งให้วันเสาร์นะครับถ้าส่ง ทักไลน์ลุงพรมาเลยนะครับแล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทร รหัสไปรษณีย์มาครับพรส่งให้เลยครับผม ทักมาครับอย่าลืมนะครับ5 คนนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวลุงพรจะแจก ต้นไม้ แล้วก่อนที่จะแจกต้นไม้เดี๋ยวลุงพรขอ โปรโมทหน่อยนะครับ โปรโมทหาตังค์หน่อยนะครับ หาตังค์ให้เพื่อนๆนั่นแหละนะครับหาตังค์ส่งต้นไม้ให้เพื่อนๆกันนั่นแหละ นะครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบก นะครับเสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงเขียวนะครับ ช่วงล่างจะเป็นสีเขียวนะครับช่วงบนจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงก้านเขียวแดงนะครับในต้นนี้คือมีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับก้านนะครับช่วงล่างจะเป็นสีเขียวข้างบนจะเป็นสีแดงนะครับ นี่เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดง นะครับอันนี้ก้านแดงหมดนะครับแดงทั้งก้านเลย ตั้งแต่ล่างสุดจนถึงปลายใบจนถึงนี้เลยนะครับ ใต้ท้องใบก็จะมีแดงนิดหน่อยเห็นไหมครับสีแดงออกนาคๆนะครับ เหมือนกันหมดทุกใบเลยครับเหมือนกันหมดทุกใบเลยครับเห็นไหมครับ นะครับ ทุกก้านเลยก็จะแดงหมดเลยเห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกับต้นนี้นะครับต้นนี้มีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้มีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ อันนี้มีหลายต้นอยู่นะครับมีหลายต้นอยู่มีเยอะมาก ถ้าใครต้องการ บอนให้ครับ ให้คู่ไปเลยแพ็คคู่ไปเลย2ต้นนะครับให้แพ็คคู่ไปเลย2ต้นในราคา120 บาท นะครับถ้ากับว่าลุงพลให้ฟรีลุงพลขอค่าส่งแค่120 บาท ครับ2ต้นนะครับ นี้ลุงพลหาตังค์ เพื่อจะจัดส่งสินค้าให้เพื่อนๆกันนะครับจัดส่งต้นไม้ให้เพื่อนๆกัน นะครับ เพราะว่า หรือว่าใครที่ว่าได้ต้นไม้จากพลมาแล้วเอานี้ร่วมไปเลยก็ได้นะครับ120 บาท นะครับ2ต้นนะครับก้านเขียวก้านเขียวแดงกับก้านแดง ครับอย่างละ1ต้น นะครับอย่างละ1ต้น120 บาท นะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์พัดโบก นะครับเสน่ห์จันทร์พัดโบก สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับดูใบเขาครับ เห็นไหมครับใบเขาสวยมากเลย อยู่เหมือนกับว่าไอ้พวก บอนสี ระไกรทองประเสริฐเห็นนะครับ หรือว่ากวนอิม เขาไม่มีหูนะครับเขาไม่มีหูนะครับ เห็นนะครับเขาไม่มีหู สวยมากเลยครับสวยมากเลยสวยมากเลยนะครับต้นแดงด้วย นะครับต้นแดงด้วยเลยต้นนี้มีทั้งสองสีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยลุงพลหาตังค์หน่อย <laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับพรก็ทำแต่งานแต่ว่าตังค์ไม่ได้หรอกช่วงนี้นะครับ ส่งต้นไม้ให้เพื่อนทุกวัน วันนี้ก็ส่ง วันนี้ก็มีออเดอร์มานะครับส่งเหมือนกัน นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ2 ต้น120 บาทเสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงก้านเขียวแดงหรือว่าใครอยากได้ก้านเขียวก็มีนะครับ ก้านเขียวก็มีครับหรือว่าใครอยากได้ก้านเขียวก็ จะเปลี่ยน จากก้านแดง เป็นก้านเขียวหรือว่าเขียวแดงก็แล้วแต่ ควรมีให้เลือกนะครับ3 อย่างนะครับเพราะก้านดำ มันมีนั่นแหละแต่มันหายากมากเลย ไม่ค่อยจะเจอนะครับหายากมากมีเขียวแดงแล้วก็ มีเขียวแดงแล้วก็แดงแล้วก็เขียวนะครับ มีเขียวมีเขียวมีแดงแล้วก็เขียวแดง3 อย่าง นะครับใครเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือเอาอย่างแดงนี่หมดทั้ง2 ต้นก็ได้ หรือว่าเขียวแดงทั้ง2 ต้นก็ได้หรือว่าเขียวอย่างเดียวทั้ง2 ต้นก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าบางคนอยากให้ได้แพ็คคู่ไปแบบนี้ดีกว่า นะครับเพราะจะได้มีทั้ง2 อย่างเลย นะครับอันนี้คือ เสน่ห์จันทร์พัดบวกต้นแดง นี่คือเสน่ห์จันทร์พัดบวกก้านเขียวแดงนะครับ120 บาทนะครับโอเคนะครับ แล้วรายการต่อไปลุงพรก็จะแจกนะครับ จะแจก ของที่พูดเอาไว้นะครับ ถือหนังแดง1 ต้น แล้วก็ เสน่ห์จันทร์โกเมนป่า1 ต้นนะครับแล้วก็ พญาจงอางก้านชมพูนะครับจากก้านแดงครับจากก้านแดงเปลี่ยนเป็นก้านสีชมพูนะครับเพราะว่าก้านแดงพรไม่รู้ว่าอยู่ไหนหรือว่า เด็กส่งให้ลูกค้าไปแล้วนั่นพรก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาก้านชมพูไปก่อนนะครับเดี๋ยววันใหม่ลุงพรจะหามาวางไว้ นะครับจะหามาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ค่อยส่งให้จัดส่งให้เพื่อนๆอีกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลุงพรจะดู เอาตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ เถื่อนด่างแดงนะครับ เถื่อนด่างแดงสวยนะครับสวยสวยมากเลยสวยมากเลยตัวนี้นะครับ สวยมากเลยเดี๋ยวผมจะจับฉลากขึ้นมานะครับ ว่าจะได้ใครนะครับ โอเคนะครับ ลุ้นกันหน่อยครับลุ้นกันหน่อยครับ ต้นไม้ทั้งต้นโอ้ยต้นนี้ก็ราคาส่งก็หลายบาทอยู่นะครับหนักหนักอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจับขึ้นมาแล้วนะครับ ดูว่าได้ใครนะครับ ออกมาแล้วครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่หยิบผิดครับไม่ชื่อนะครับเด็กเขียนลงไปแล้วไม่มีชื่อนะครับเด็กเขียนไปแล้วไม่มีชื่อ สงสัยจะม้วนใส่ลงไปเฉยๆโอ้ย แย่เลยนะครับ สงสัยว่าจะม้วนเข้าไปเฉยๆไม่มีชื่ออยู่นะครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับนี่ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ได้มาแล้วครับ นะครับ คุณ อะไร คุณ ดอกรัก คุณดอกรักมะลิเงิน นะครับ คุณดอกรักมะลิเงินนะครับได้ต้นนี้ไปนะครับ เถื่อนด่างแดงนะครับ ได้เถื่อนด่างแดงนะครับ นี่ครับ เถื่อนด่างแดงต้นนี้คุณดอกรักมะลิวันมะลิเงินนะครับ มะลิเงินขอโทษครับมะลิเงินนะครับไม่ใช่มะลิวัน นะครับเถื่อนด่างแดงต้นนี้สวยมากเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับทักไลน์ลุงพรเข้ามานะครับ คุณดอกรักนะครับทักไลน์ลุงพรมาแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่มาให้ลุงพรได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ส่งมาก็แสดงว่าสละสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ส่งมาสละสิทธิ์นะครับเดี๋ยวลุงพรก็จะวันหลังก็จะจับให้คนอื่นใหม่นะครับ คุณอะไรแล้วคุณดอกรัก มะลิเงินนะครับนี่ กล้วยนะครับ เถื่อนด่างแดงนะครับไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ ลุงพรใส่ชื่อไว้แล้วนะครับ ต้นต่อไป จงอางก้านชมพูนะครับ ว่านพญาจงอางก้านชมพูนะครับ ดูว่าจะได้ใครนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ได้คุณ อะไรครับ คุณถนอมสิงห์ทวัฒน์ นะครับ คุณถนอมนะครับคุณถนอมสิงห์ทวัฒน์นะครับ ได้ตัวนี้ไปนะครับ ว่านพญาจงอางนะครับว่านพญาจงอาง ลูกนะครับต้นลูกสวยอยู่นะครับสวยอยู่ เดี๋ยวพอโตขึ้นหน่อยเดี๋ยวก็จะก้านเขายิ่งแดงขึ้นนะครับสีชมพูนะครับสีชมพูขึ้นสวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ คุณถนอมนะครับ คุณถนอมสิงห์ทวัฒน์นะครับ อย่าลืมนะครับ ว่านพญาจงอางก้านสีชมพูนะครับผมโอเคนะครับใส่ครับอย่าลืมนะครับ ทักไลน์แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์มาด้วยนะครับผมโอเคครับ ถ้าไม่ส่งมาก็อดนะครับ คราวหลังพอจับฉลากพอให้เปลี่ยนไปให้คนอื่นนะครับ สองนะครับเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ เหลืออีกต้นหนึ่ง นี่ครับ เสน่ห์จันโกเมน ป่า นะครับ เสน่ห์จันโกเมนป่า อันนี้ ถ้าใครได้ไปแล้วนะครับ ไปรื้อเลยครับไปรื้อแล้วปลูกใหม่เลยเพราะว่าเขากำลังให้หน่ออยู่สองหน่อ นะครับเขากำลังขึ้นหน่ออยู่สองหน่อแต่ว่าหลวงพ่อได้ฝังดินเอาไว้ เห็นไหมครับหลวงพ่อได้ฝังดินเอาไว้ เอาไปรื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กว่านี้เลยครับ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่านะครับเขากำลังมีหน่อให้หน่อมาสองหน่อนะครับที่หลวงพ่อเห็นไว้แต่ว่าหลวงพ่อก็ฝังเอาไว้ในใต้ดินนะครับหลวงพ่อจำเอาไว้เปลี่ยนกระถางเลยครับรากเขาจะได้เดินดีหน่อจะได้ขึ้นเร็วนะครับนี่หลวงพ่อใส่กระถางเล็กนิดเดียวเองเบอร์4ครับกระถาง4 นิ้วเองนะครับ ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ4 นิ้วกับ3 นิ้ว4 นิ้วนะครับ3 4 นิ้วนะครับ ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับเอาช้าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับแต่ได้ใครยังไม่แน่ใจ ก็ลุ้นกันต่อครับผม โอเคนะครับ คนสุดท้ายแล้วนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนป่านะครับ โอเคนะครับ ได้มาแล้วครับ คุณ อะไรครับ รุ่งจิต คุณรุ่งจิต เบียปียะ คุณรุ่งจิตเบียปียะนะครับใช่ไหม ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณรุ่งจิตสงสัยนั่นแหละนะคุณรุ่งจิตเบียปียะนะครับนี่ครับ คุณรุ่งจิตอุ้ยแมลงเยอะนะครับคุณรุ่งจิตเบียปิยะนะครับ ก็ได้ เสน่ห์จันทร์โกเมนป่าไปหนึ่งต้นนะครับ อย่าลืมนะครับได้ไปแล้วหรือเปลี่ยนกระถางใหม่เลยนะครับกระถางใบให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็เพราะว่าเขากำลังให้หน่ออยู่2หน่อนะครับอยู่ฝังพรฝังดินอยู่นะครับ ไปรื้อมาแล้วก็จะเห็นเลยครับรื้อมาล้างน้ำ ก็จะเห็นเลยว่ามี เง่ามีหน่อเขากำลังให้หน่อมา2นะครับหน่อยังเล็กๆอยู่นะครับโอเคนะครับคุณรุ่งจิตเบียปิยะนะครับ ทักไลน์ลุงพรเข้ามาเลยครับแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์เข้ามานะครับเดี๋ยวลุงพรก็จะส่งให้ ครับผมถ้ายิ่งเร็วยิ่งดีนะครับคืนนี้เลยก็ได้ถ้าดูคลิปอยู่ส่งมาเลยก็ได้ดูเสร็จก็ส่งมาเลยพรุ่งนี้เช้าลุงพรก็จะส่งให้เลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดวันอาทิตย์ร้านปิดร้านส่งของที่บ้านลุงพรนี่ปิดนะครับวันอาทิตย์นะครับผมจะส่งให้วันเสาร์นะครับไปถึงก็ประมาณวันจันทร์ น่าจะถึงนะครับอย่างช้าก็วันอังคารถึงนะครับโอเคนะครับคุณรุ่งจิตเบียปิยะนะครับทักไลน์ลุงพรเข้ามาแล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์เข้ามาครับผมโอเคครับ พรใส่เดี๋ยวพรจะไปเตรียมแพ็คนะครับเตรียมแพ็คเอายังไม่แพ็คครับต้องรอรายชื่อก่อนจะก่อนจะแพ็คได้นะครับเดี๋ยวเป็นลอกชื่อเอาไว้ก่อนครับว่าได้ไกลต้นไหนนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ แจกต้นไม้วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวลุงพรจะให้ลุ้นกันต่ออีกนะครับ เดี๋ยวลุงพรจะมีต้นอะไรมาให้อีก เอารวบรวมกันไว้ในคลิปสิ้นเดือนนะครับคลิปใหญ่ครั้งใหญ่นะจับครั้งใหญ่ประมาณสิ้นเดือนนะครับ น่าจะหลายต้นอยู่น่าจะหลายต้นอยู่สิ้นเดือนนะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับทักคลิปเข้ามาก็ได้ครับส่งชื่อที่อยู่มา หรือว่าทัก ส่งชื่อมาใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็หยิบได้แล้วก็ทักไลน์นะครับ ทุกคลิปเลยนะครับทีนี้ส่งมาทุกคลิปเลยนะครับถ้าคลิปไหนที่ว่าเฉพาะคลิปเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนึงถ้าส่งเยอะส่งเยอะก็ได้เยอะนะครับส่งทุกคลิป ทักชื่อส่งชื่อใต้คลิปมาทุกคลิป ก็อาจจะได้ เยอะนะครับเพราะว่าลุงพร ทุกคลิปเลยลุงพรจะเขียนชื่อใส่เข้าไปหมดคนหนึ่งส่งมา10คลิป ก็มี10ชื่อก็ลุ้นได้มากกว่า นะครับ กับคนที่ว่าส่งมาคลิปหนึ่ง2คลิปหนึ่งส่งชื่อที่เหลือไม่ส่งนี่ก็ โอกาสน้อยกว่านะครับแต่ว่าคนที่ส่งเยอะก็โอกาสที่จะได้มันมีเยอะกว่านะครับ10คลิปส่งมา10ชื่อ ชื่อคนเดียวแหละแต่ว่าส่งมา10 ครั้งลุงพรก็จดทุกครั้ง ครับจดใส่กล่องไว้จดใส่กล่องไว้ทุกครั้งเลยนะครับ ลุงพรจะจดใส่กล่องไว้ทุกครั้งเลยนะครับส่งมา10 คลิป20 คลิปก็ได้โอกาสมากกว่าครับสิ้นเดือนนี้ลุงพรจะจับให้ ครั้งใหญ่นะครับหลายต้นอยู่ หลายต้นอยู่นะครับมีแมลงมันบินตอมเยอะไอ้พวกแมลงตัวเล็กๆมองไม่ค่อยเห็น จะเข้าจมูก <laughs> นะครับอย่าลืมนะครับ ทักกันมาเลย เยอะๆ ก็มีโอกาสนะครับทุกคลิปได้ก็ยิ่งดีนะครับ มี10 ชื่อลุงพรก็เขียนใส่ไปทั้ง10 ชื่อ ทั้ง10 ครั้งเลย โอกาสติดมันก็มีบ้างนะเนาะ ดีกว่าชื่อเดียวชื่อเดียวนี่โอกาสติดมันก็น้อยอยู่ ถ้า10 ชื่อโอกาสติดก็เยอะนะครับอย่าลืมนะครับ ช่วย ซื้อต้นไม้ให้ลุงพรด้วยไม่ใช่ช่วยซื้อนะครับ ช่วยจ่ายค่าส่งไม้ลุงพร120 บาทลุงพรให้ไป2 ต้นนะครับเสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงนะครับกับก้านเขียวหรือว่าก้านเขียวอย่างเดียวก็ได้นะครับ มีอยู่3 สีตอนนี้นะครับของพรตอนนี้ที่บ้านมีอยู่3 สีนะครับมีอยู่3 สี สีดำนี่มันหายากอยู่หายากอยู่ลุงพรเดินหาในป่าแล้วมันก็มีน้อยนะครับมีน้อยมีแต่ก้านแดงก้านเขียวแล้วก็ก้านเขียวแดงนะครับมีอยู่3 อย่าง นะครับ120มันไม่แพงนั่นแหละค่าส่งลุงพรว่าเฉพาะค่าส่งก็120แล้ว นะครับลุงพรไม่ได้อะไรหรอกพรแจกฟรี นะครับแจกให้ฟรีแต่ช่วยค่าส่งลุงพรไอ้ส่วนที่ลุงพร แจกฟรีก็ต่างหาก ค่าส่งลุงพรก็จ่ายเองอยู่แล้วไอ้นั้นนะครับแต่ว่าของนี้ลุงพรก็ ช่วยกันเนาะช่วยกันลุงพรก็ช่วยเพื่อนทุกคนนั่นแหละอยากให้ได้กันทุกคนลุงพรก็จับให้ได้กันทุกคนนั่นแหละ วันนี้ไม่ได้วันหน้าอาจจะได้นะครับแต่ว่าช่วยลุงพรหน่อยหาเงินจ่ายค่าส่งนะครับ เสน่ห์จันทร์พัดบกนี่มีหลายต้นอยู่นะครับ จะสั่งกี่ชุดก็ได้นะครับ2 ชุด3 ชุด4 ชุด5 ชุดก็ไม่ว่าลุงพรก็ส่งให้หมดนะครับแต่ว่าขอชุดละ120 บาทค่าส่งแค่นั้นก็พอ นะครับ2 ต้นนะครับต้นก็ไม่เล็กอยู่ต้นก็ใหญ่อยู่นะครับ ต้นขนาดสวยเลยนะครับสูงประมาณ1 ฟุต นะครับต้นนี้สูงฟุตกว่านะครับต้นนี้สูงฟุตกว่าที่เล็กกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปะปนกันไปเนาะเพราะว่าจะหาขนาดเดียวนี่มันไม่ใช่หากันง่ายหรอกนะของในป่ามันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพรว่า จบแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ การทำคลิปของลุงพรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการแจกต้นไม้ของให้กับเพื่อนๆกันนะครับที่สำคัญเลยนะครับ กดติดตามแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยทุกคลิปเลยนะครับทุกคลิปเลยเดี๋ยวผมก็จะรวบรวมก็จะแจกต้นไม้ให้ทุกคลิปเลยนะครับ ทักไลน์เข้ามาส่งชื่อเข้ามาใต้คลิปครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวันลุงพรจะคลิปจะจับฉลากให้แจกกันวันไหนอีกนะครับ อันนี้ที่สำคัญเลยกระดิ่งนะครับ จะได้รู้ทันท่วงทีพอจิบปุ๊บก็รู้ปั๊บส่งชื่อมาปุ๊บผมก็จะส่งไปให้ปั๊บเลยมันง่ายมันสะดวกดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณว่าเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ